สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับแอดเอาข่าวดีขึ้นขบวนรถไฟต่อเป็นแถวยาวๆมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะจ๊ะว่ามีข่าวอะไรที่น่าชื่นใจบ้างนะครับเริ่มจากข่าวแรกกันเลยจ้าที่แปะอยู่หน้าปกนั่นเองครับเพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆรู้ใช่ไหมครับว่าสาวๆของเรานั้นจะไป Coahella กันเร็วๆนี้ซึ่งงาน Coahella เนี่ยเขาจะจัดที่สหรัฐอเมริกาในหุบเขา Coahella และก็จะจัดในเดือนเมษายนที่ใกล้จะถึงนี้กันแล้วตื่นเต้นกันไหมครับเพราะว่าล่าสุดนะครับช่องข่าวจากประเทศ canada ช่องนี้นะครับซึ่งแอดก็ไม่รู้ว่าช่องอะไรแต่แอดดูจากข้างล่างเนี่ยมันเป็นชื่อจังหวัดชื่อประเทศชื่อสถานที่สำคัญของ canada เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นช่องทีวีของ canada ซึ่งเขามีการรายงานถึง Coahella นะครับและนักข่าวผู้ชายที่อยู่ทางด้านซ้ายของจอเนี่ยเขาพูดอะไรที่แบบมาสะกิดติ่งของแอดเล็กน้อยนะครับเพราะเนื้อข่าวเนี่ยเขาพูดประมาณนี้ครับ BLAckPINK ประกาศว่าพวกเขาจะเป็น headliners ที่งาน Coahella และข่าวก็เห็นลิซ่าและผองเพื่อนฉันรู้ว่า K-net เนี่ยร้องไห้ทุกวันเมื่อพวกเขารู้ว่าสมาชิกที่ใหญ่ที่สุดของ BLAckPINK คือผู้หญิงไทยที่พวกเขาดูถูกมาตลอดเวลาอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับอันนี้คือแอดอ่านจากหัวโพสต์นะครับพอแอดไปย้อนฟังวิดีโอดีๆเนี่ยนักข่าวเนี่ยเขาก็พูดอย่างนั้นจริงๆว่า Lisa and Friends แต่พูดเร็วเป็นจังหวะที่แบบสั้นมากๆเพื่อนๆต้องตั้งใจฟังให้ดีๆนะครับอ่ะเดี๋ยวแอดจะให้ไปฟังวิดีโอกันสักหน่อยกันแล้วกันนะครับ
Night, you're going to get Bad Bunny. On the Saturday night, you're getting BLACKPINK. So BLACKPINK set to be the first girl group in history to headline Coachella, of course, a K-pop band. Lisa from BLACKPINK has done her own thing on her solo career as well. So this is massive.
เป็นไงเขาประกาศชัดเจนเลยว่าลิซ่า and ผองเพื่อนเพราะว่า <laughs> ซึ่งนักข่าวเนี่ยเขาอยู่ทางฝั่งยุโรปซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยตกฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาค่อนข้างสูงพอสมควรทำให้น้องลิซ่าของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักเป็นอันดับต้นๆนะครับแต่ก็รู้จักสาวๆทุกคนด้วยนั่นแหละเพียงแต่พูดแบบนี้มันอาจจะทำให้ง่ายต่อการทำให้แฟนๆเข้าใจไปพร้อมๆกันนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> ไม่ได้ขิงข่าตะไคร้อะไรเลย
Like,
แอดก็บอกแล้วว่าแอดเนี่ยรักน้องลิซ่านะครับเป็นเมนน้องลิซ่าไม่ได้ลำเอียงจริงๆนะไม่ได้ลำเอียงเลยอย่าจับผิดแอดนะไม่ได้นะจริงๆนะ
Who?
น่าจะหลีกหนีไม่พ้นแล้วนะจังหวะนี้นั่นเองนะครับอ่ะมาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับอันนี้เป็นข่าวจากฟิลิปปินส์นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเขากำลังเตรียม stadium พร้อมต่อการรับสาวๆทั้ง4คนเลยทีเดียวครับเพราะอย่างที่รู้นะครับว่าเร็วๆนี้สาวๆจะไปฟิลิปปินส์กันแล้วเขามีการเตรียม stage เป็นสีต่างๆเพื่อสาวๆแบบมีความหมายกันด้วยนะครับเริ่มจากสีแดงเนี่ยสำหรับพี่จีซูของเราส่วนสีฟ้านะครับของพี่เจนนี่ต่อด้วยสีขาวซึ่งเป็นของน้องโรเซ่แล้วก็สีเหลืองของน้องลิซ่าของเรานั่นเองจ้าเพราะน้องลิซ่าของเรานั้นชอบสีเหลืองเหมือนแอดเลย ยิ่งพูดนะก็สามารถขิงข่าตะไคร้ได้ทุกคลิปนะครับเวลามีข่าวเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับสีเหลืองของน้องลิซ่าเพราะแอดก็ชอบสีเหลืองเหมือนกันแล้วน้องลิซ่าก็ชอบดอกทานตะวันเหมือนแอดด้วยนะครับสามารถพูดขิงข่าตะไคร้ได้ทุกคลิปถ้ายังไม่เบื่อกันอ่ะแล้วเขาก็เขียนอีกว่าซึ่งสีพวกนี้นะครับเป็นการ represent ถึงธงชาติของประเทศฟิลิปปินส์ด้วยนั่นเองครับที่จะมีสีเหล่านี้อยู่ในธงชาติด้วยเพราะฉะนั้นโอ้โห ถือเป็นการต้อนรับที่มีการอิงจากประเทศตัวเองได้อย่างประทับใจทำให้ stadium นอกจากจะมีสี BLACKPINK แล้วยังมีสีแดงฟ้าขาวเหลืองเป็นสีของสาวๆด้วยนั่นเองนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่อลังการงานสร้างอ่ะข่าวต่อมายังไม่พอนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เบื่อที่จะ Happy Birthday ให้น้องลิซ่านะครับคลิปนี้นะครับจะจัดเต็มต่อจากนั้นเลยจ้าเพราะว่าล่าสุดนะครับทาง K-Star Gift นะครับที่แอดติดตามมาตั้งแต่เขาเนี่ยโอ้โหประกาศให้ออกแบบป้ายต่างๆแล้วณตอนนี้ป้ายก็ออกมาแบบสำเร็จแบบสำเร็จจริงๆที่ Subway Station นะครับโดยดูจากคลิปวิดีโอนะครับจะเป็น Sindorim Station ของประเทศเกาหลีใต้นั่นเองจ้าต้อง Happy Birthday น้องลิซ่ามากๆเลยนะเพราะว่าเขาทำออกมาได้น่ารักแล้วก็สวยงามนะครับคนออกแบบเนี่ยถือว่าเป็นแฟนคลับจากทางบ้านนะครับที่เขาเลือกโมเมนต์สวยๆก็น่ารักน่ารักของน้องลิซ่ามาหลายๆมุมแล้วก็มีไอ้มง MV ในวิดีโอ Happy Birthday ตัวนี้ด้วยนั่นเองจ้าก็หวังว่าน้องลิซ่าจะได้เห็นแล้วก็ยินดีไปกับพวกเราด้วยนะครับอ่ะประเทศต่อมาจ้าหลังจากที่แอดเนี่ยอัพประเทศอินโดฟิลิปปินส์ประเทศไทยประเทศจีนไปอย่างจำนวนมากและตอนนี้ประเทศจีนก็น่าจะเป็นอันดับหนึ่งในการ Happy Birthday ในคลิปเมื่อวานแล้ววันนี้ประเทศ India ก็ไม่ยอมแพ้นะจ๊ะเอาป้ายน้องลิซ่า Happy Birthday เนี่ยมาติดอยู่แบบข้างหลังรถตุกๆหรือเปล่าแอดไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่ารถอะไรที่ India นะก็น่าจะเป็นรถรับส่งอันนึงที่เขาแบบติดแล้วก็ขับไปรอบเมืองให้คนเห็นไปเลยว่า India ก็ไม่แพ้กันนะจ๊ะไปรับส่งผู้โดยสารก็ต้องเห็นลิซ่าเราหนึ่งจ้าอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักกันไปเนาะแต่อันสุดท้ายนะครับประเทศไทยของเราจัดงานเดียวประเทศอื่นอาจจะต้องยอมซูฮกกันเลยทีเดียวเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยแอดมองว่าเป็นกิจกรรมที่น่ารักมากๆและแอดเนี่ยจะทำการร่วม donate เข้าไปด้วยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจแล้วก็สามารถร่วม donate ได้เช่นกันซึ่งกิจกรรมนี้มาจาก Lily Team นะครับเดี๋ยวแอดจะอ่านกิจกรรมให้ฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับเขาบอกว่าสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดมีกิจกรรมดีๆสำหรับวันเกิดของน้องลิซ่าปีนี้มาฝากค่ะกับกิจกรรมพาน้องท่องสวนสัตว์โดยทางเราจะนำเงินสนับสนุนไปมอบให้แก่บ้านนกขมิ้นเพื่อพาเด็กๆด้อยโอกาสรวมทั้งหมด50คนไปเที่ยวสวนสัตว์กันค่ะซึ่งเขาก็มีรายละเอียดกิจกรรมแล้วก็มีรายละเอียดในส่วนของบัญชีซึ่งจะรวมยอดเงินเนี่ยไปบริจาคด้วยนะครับและเขาก็มีภาพนี้ขึ้นมาสามารถร่วม donate กันได้ที่บัญชี Lily Team ธนาคารกสิกรแล้วก็รายละเอียดอื่นๆดูตามภาพได้เลยนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวแอดจะแช่ภาพนี้ไว้สักพักนึงแล้วก็เดี๋ยวจะแช่ภาพนี้เนี่ยไว้ท้ายคลิปอีกประมาณสัก20วิด้วยเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ร่วม donate ไปพร้อมๆกับแอดกันได้นะครับเพื่อส่งร่วมบุญในครั้งนี้เนี่ยในกิจกรรมของวันเกิดน้องลิซ่าให้กับน้องลิซ่าด้วยนั่นเองครับอ่ะสาธุไปด้วยกันจ้าเป็นกิจกรรมที่ดีมากและดูเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไปด้วยนั่นเองนะครับต้องปรบมือให้กับ Lily Team แล้วก็กิจกรรม Happy Birthday ของชาวไทยเรานั่นเองจ้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาฝากกันประมาณนี้นะครับปิดท้ายด้วยคลิปน่ารักๆที่น้องลิซ่าเนี่ยบอก Happy Birthday ให้คนอื่นก่อนจะถึงวันเกิดของตัวเองนะครับซึ่งก็เป็นแฟนคลับในคอนเสิร์ตนั่นเองจ้าอ่ะสำหรับคลิปนี้ไอ้เขาต้องขอตัว say bye ไปก่อนหวังว่าจะยิ้มชื่นใจกันไปด้วยกันนะครับบ๊ายบาย